ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้จะสอนวิธีการลง mod หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับในเกม Monster Hunter Rise นะครับที่ออกมาล่าสุดนะครับเมื่อเดือนมีนาคมนี้เองนะครับ ซึ่งในส่วนของ mod หกสิบ หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยตอนนี้ คือมันโอเคมันสามารถใช้ได้กับตัวเครื่อง Nintendo Switch นะครับ แต่ว่า สำหรับตัว Emu เนี่ยมันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสเปค พี ซี ของเพื่อนๆด้วยนะว่าแรงพอหรือเปล่านะที่จะรัน mod หกสิบ หกสิบ เอฟ พี เอส ตัวนี้ได้นะครับ เอาล่ะก่อนที่เราจะไปลง mod กันเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของ mod ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะซึ่งในเวอร์ชั่นล่าสุดนะมีการสนับสนุนตัว mod และก็ตัว cheat เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเพื่อสามารถเอาไฟล์ mod เนี่ยมาลงได้แล้ว แล้วก็ สามารถเอาพวก ไฟล์ รหัสโกงเกมเนี่ยสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งในส่วน หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของหัวข้อ cheat ตรงนี้นะครับ ก็คือรหัสโกงเกมนั่นเอง คือจะทำให้ตัวเกมเนี่ยรันที่ หกสิบ เอฟ พี เอส หกสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัว mod นะ ตัว mod จะเป็นการแก้ไขตัวไฟล์นั้นๆนะครับ ในส่วนของ cheat เนี่ยจะเป็นการโกงรหัสนะเพื่อที่จะให้เกมมันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ตัว พี อาร์ mod ตัวนี้นะเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมได้แล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็ในส่วนของ พี อาร์ ตัวนี้นะครับ ก็เพิ่งเปิดได้เมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับ ตัวนี้ตัว Macro Macro ตัวนี้นะครับ คือจะทำให้ ตัวโปรแกรมเนี่ยรันได้เร็วขึ้นนะ เพิ่มประสิทธิภาพค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับเกม Monster Hunter Rise แล้วก็เกมอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมยังไม่แนะนำให้ใช้แล้วกันนะ ถ้าเพื่อนๆต้องการเนี่ยเพื่อนๆให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็สามารถเลือกดาวน์โหลดในส่วนของบรรทัดที่ บรรทัดที่บรรทัดที่บรรทัดสุดท้ายได้เลยนะครับสำหรับ Windows นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆอย่าดาวน์โหลดบรรทัดที่สามนะ อันนี้สำหรับ debug อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับ ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดอันสุดท้ายเลยนะครับ ในส่วน พี อาร์ ตัวนี้จะเป็นการเร่งประสิทธิภาพตัวเกมให้มัน รีดประสิทธิภาพให้ดีที่สุดนะครับ ก็คือมันจะใช้ทุกส่วนของฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์เราเนี่ยสูงสุดเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ยังยังไม่อยากแนะนำให้ใช้นั่นเองนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว พี อาร์ ตัวนี้นะสำหรับตัว mod เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน Discord นะครับ แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปด้วยนะสำหรับใต้คลิปวิดีโอเนี่ยถ้าลิงก์มันหมดอายุหรือว่าผมไม่ได้อัปเดตนะก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Discord เพื่อมาดาวน์โหลด mod นั่นเองนะครับ ก็ให้มาในส่วนของหัวข้อ RyujiEmu ตรงนี้นะ แล้วกด เปิดสปอยเลอร์ตรงนี้แล้วก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งผมต้องขอบอกกันเลยว่าสเปคที่สามารถรันตัว mod หกสิบ เอฟ พี เอส นี้ได้เนี่ย เพื่อนๆต้องมีสเปคที่สูงพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเป็น ที่เน้นๆจริงๆนะครับสำหรับ mod หกสิบ FPS สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเอ่อ ซี พี ยู เนี่ยขั้นต่ำนะครับ ถ้าจะให้มันรันได้แบบค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็แนะนำเอ่อ ไอ เซเว่น ถึง ไอ เก้า ไปเลยก็ดีนะครับสำหรับตัว เอ เอ็ม ดี ก็ Ryzen เจ็ด ขึ้นไป เท่านี้เอาประมาณนี้ดีกว่านะครับอ่าประมาณนี้ อ่าและส่วนของการ์ดจอเนี่ย อันนี้แล้วแต่เลยการ์ดจอมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะมันจะอยู่ในการในส่วนของการ render ภาพมากกว่านะครับ แต่ว่าในเกมนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ เพื่อนๆจะใช้การ์ดจอรุ่นรุ่นอะไรก็ได้ แต่ว่าห้ามต่ำกว่าเอ่อ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ละกันนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการแสดงผลต่างๆนานาเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเป็นพวก เอ เอ็ม ดี ก็เป็น Radeon หรือว่าเป็น Radeon ขึ้นนะผมไม่ไม่แน่ใจนะ Radeon แต่ขอแนะนำให้เป็น Radeon ใหม่ๆขึ้นนะผมไม่ถนัดเกี่ยวกับการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี เท่าไหร่นะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเปรียบเทียบกับตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ หรือว่า หนึ่งหกหกศูนย์ ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ จะเป็นพวก อาร์ ที เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ อ่าและอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือในส่วนของตัวอัปเดต Monster Hunter Rise ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง performance อยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตั้งอัปเดตไปเนี่ยเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย ตัวประสิทธิภาพโดยรวมของเกมเนี่ยจะลดลงนะครับสำหรับตัว Emulator นะ แต่ถ้าเพื่อนรันเกมเพียวๆที่ไม่ติดตั้งเวอร์ชันอัปเดตเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย เอ่อมันจะมันจะรีดประสิทธิภาพได้ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอัปเดต หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรกันแน่นะทำไมทำให้ประสิทธิภาพมันด้อยลงนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆต้องการจะเล่นเอ่อเกมที่มันเอ่อถ้าเพื่อนๆต้องการจะเล่นเอ่อประสิทธิภาพโดยรวมที่ เอ่อโอเคก็ให้เพื่อนๆ เล่นตัวเกมเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ไปนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆต้องการจะใช้ mod เนี่ย สำหรับ mod เนี่ยมันจำเป็นต้องจำเป็นต้องติดตั้งตัวอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง ด้วยนะ เพื่อที่จะให้ mod มันใช้งานได้ในตัว เอ่อในในส่วนของ mod นั้นๆนะครับอ่าประมาณนี้ก็ให้แนะนำติดตั้ง mod เอ่อติดตั้งอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง ไปด้วยนะครับ อ่ะหลังจากเราดาวน์โหลดตัว mod มาแล้วนะครับใน Discord หรือว่าใต้ description ลิงก์วิดีโอนะ ก็ให้กดคลิกขวาไปที่เกมนะครับ กดเลือก Open Mod นะครับ อ่า อันนี้คือผมลงไว้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีวิธีการลงแล้วกันนะครับ อ่า หลังจากดาวดาวน์โหลด mod มาแล้วก็กดเปิดคลิกเข้าไปในไฟล์เลยนะครับ อ่า มันจะมีอยู่สองหน้าตาสองอันนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆเลือกอันบนสุดนะครับ อ่า แล้วกดลากมันมาวาง นะครับ กดลากมาวางเนี่ยมันจะเป็นรหัสของเกมใช่ไหมให้เพื่อนๆเปลี่ยนชื่อเป็น หกสิบ เอ พี เอส ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้ามานะครับ มันจะมี ไฟล์โฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งเป็นโฟลเดอร์ชีตตรงนี้นะครับเหมือนกันเลย กดคลิกเข้าไปก็จะเป็นรหัสของตัวเกมนะครับ กดเปิดมา อ่ากดเปิดมามันจะมีปกติมันจะมีสองรหัสนะครับ อ่ากดเปิดมามันจะมีสองรหัสอ่ามันจะมีสองรหัสตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะให้มัน ใช้งานได้ หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ย เพื่อนๆต้องลบบรรทัดล่างสุดทิ้งไปนะครับ ลบบรรทัด สามสิบ เอฟ พี เอส ทิ้งไปนะครับ แล้วทำการกด save นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการจะ ให้เอ่อ เอฟ พี เอส มันนิ่งๆที่ สามสิบ เอฟ พี เอส เนี่ย เพื่อนๆก็ให้ลบบรรทัด หกสิบ เอฟ พี เอส หกสิบ เอฟ พี เอส ทิ้งไป แล้วก็เหลือบรรทัด เอ่อ แล้วก็เหลือบรรทัด เอ่อ สามสิบ เอฟ พี เอส แทนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมลง หกสิบ เอฟ พี เอส นะ ก็ตามนี้เลย ก็ลบบรรทัด สามสิบ เอฟ พี เอส ทิ้งไป ก็เหลือแค่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับวิธีการลงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับวิธีการในส่วนของการตั้งค่าเนี่ยให้ไปที่ Option Setting นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ในส่วนของเอ่อ System ตรงนี้ให้เปิดใช้งาน Enable VSync ตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็เปิดตัวเอ่อใช้งาน Enable พี พี ที ซี ตรงนี้นะ ส่วนกราฟิกก็ติ๊กตรงนี้ไปด้วยนะครับ เปิดใช้งาน Shader Cache ตรงนี้นะครับ แค่นี้เองการตั้งค่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนความละเอียดของภาพเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับให้มันอยู่ในระดับ เอ่อ เอ่อ สอง เค ก็ได้นะครับ หรือว่า สี่ เค ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เป็นเบสพื้นฐานแล้วกันนะสำหรับใครที่มีการ์ดจอไม่รองรับก็ตั้งเป็นเบสพื้นฐาน เจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมีการ์ดจอที่รองรับเนี่ยก็ให้เพื่อนๆติ๊กตามการ์ดจอที่เพื่อนๆมีเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ นะ ต่อไปก็กดคลิกเข้าเกมไปเลยนะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าเกมไป อันนี้ก็รอมันบูตเข้าเกมสักครู่นะครับ ก็ใช้เวลาใช้เวลาสักครู่เลยนะฮะ ผมต้องย้ำนะครับว่าในส่วนของ เอ่อ mod เอ่อตัว cheat หกสิบ เอฟ พี เอส ตัวนี้นะครับ มันจำเป็นต้องใช้สเปค พี ซี ในระดับหนึ่งเลย ถึงจะทำให้มันเอ่อรันได้ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยสเปคแบบกลางๆ คือไม่ได้แรงมากนะครับ มันติดอยู่ที่ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ผมมัน มันรีดประสิทธิภาพได้ไม่ถึงเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว mod เอ่อตัว cheat หกสิบ เอฟ พี เอส ตัวนี้นะครับ อ่า ถ้าใครมีสเปคที่แรงกว่านี้หน่อยเพื่อนๆก็สามารถเอาไปลองได้นะ อ่ะถ้า mod มันใช้งานได้เนี่ยเพื่อนๆดูด้านซ้ายบนนะครับ อ่ามันจะวิ่ง เอฟ พี เอส มันจะวิ่งเกิน สามสิบ เอฟ พี เอส ถ้า เอฟ พี เอส มันวิ่งเกิน สามสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยแสดงว่า mod มันใช้งานได้นะฮะแต่ถ้าวิ่งไม่เกิน สามสิบ เอฟ พี เอส เนี่ย mod มันใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ สเปคผมมันไม่ได้แรงมากครับ มันก็เต็มที่ก็ประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า เอฟ พี เอส เนี่ยก็เต็มที่แล้วนะสำหรับสเปคระดับนี้นะครับ ใครที่มีระดับ high-end หน่อยเนี่ยก็น่าจะเล่นได้ลื่นนะครับ ไม่อย่างต่ำก็ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เอฟ พี เอส นะประมาณนี้ อย่างที่ผมเห็นผมไม่เอ่อถ้าที่ผมได้ดูหลายๆคนที่ทดสอบนะครับ ก็ยังไม่เห็นใครเอ่อรันได้ หกสิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับ ถ้าจะให้รันได้ หกสิบ เอฟ พี เอส จริงๆเนี่ยมันจะอยู่ในพวก cutscene มากกว่านะครับ พวก cutscene เนี่ยจะถึง หกสิบ หกสิบ เอฟ พี เอส นะแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีการอัปเดต เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มเติมเข้ามาในตัวเกมนะฮะ ก็ ทีนี้เพื่อนๆก็ต้องเอ่อ คอยติดตามใน Discord รายการเดี๋ยวผมจะอัปเดต ในเวอร์ชันต่อๆไปนะว่ามันมีการเพิ่มประสิทธิภาพอะไรมั่งนะ อ๋อลืมไปเลยนะครับ ก็ เพื่อที่จะให้ตัวเอ่อ mod มันใช้งานเอ่อตัว cheat มันใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ให้เพื่อนๆกดติ๊กอันล่างซ้ายด้วยนะครับ จาก VSync เนี่ยให้ติ๊กเป็นสีแดงนะฮะ มันก็จะรีบเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมาหน่อยหนึ่งได้นะ ซึ่งตัวเกมตอนนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องการแสดงผลกราฟิกนะ เห็นไหมเวลาเรา ในระยะไกลเนี่ยมันจะมีการกระพริบของ texture นะฮะ อันนี้ก็ต้องรอทีมพัฒนาแก้ไขใน ส่วนต่อๆไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ว่าไปที่บ้านแล้วกันนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะดู เอฟ พี เอส โดยรวมที่สเปคของผมใช้งานได้ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็วิ่งได้แค่ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า เอฟ พี เอส เนี่ย ประมาณนี้แหละ สูงสุดแล้วสำหรับผมนะครับ เดี๋ยวจะไปดูพื้นที่ที่ไม่มีการ render สูงๆดูนะว่า เอฟ พี เอส สูงสุดที่ผมสามารถทำได้เนี่ยมันจะเท่าไหร่นะฮะ ประมาณ ยี่สิบห้า เอฟ พี เอส นะฮะ อันนี้ผมลง ลง cheat หกสิบ เอฟ พี เอส ไปแล้วนะฮะ มันก็วิ่งได้แค่นี้นะครับ อันนี้ก็คือ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะ ก็สเปคตามนี้ก็ประมาณนี้ ก็ต้องย้ำนะครับว่าใครที่มีสเปคที่ low spec เนี่ย ก็ผมไม่แนะนำให้ใช้ mod นี้นะ ก็อาจจะทำให้ตัวเกมช้าลงหรือว่า มีปัญหาได้นะฮะ ก็ใครที่มีสเปคที่สูงหน่อยเนี่ยก็ ใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ก็ เพื่อนเพื่อน เออ ก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ก็ให้เล่นๆไปเถอะครับ เดี๋ยวโปรแกรมมันก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมมาเองนั่นแหละฮะ ก็จะมี เอ่อ เร่งประสิทธิภาพ เอ่อ ตัวโปรแกรมให้มัน เอ่อ เสถียรมากขึ้น แล้วก็แก้ไขพวกภาพเคลื่อนไหวเนี่ยให้มันนิ่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตามอัปเดตที่ Discord ผมละกันนะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งละกันนะ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการลง Mod หกสิบ FPS นะ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปตัวต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ